ยังไม่มา ยังไม่มา สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช้างศึกทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับ แต่ว่าคนมาดูเยอะมากนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองชั่วโมงก่อนแข่งนะครับ แต่ว่าคนก็เริ่มมาเต็มแล้วนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆสนามกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ ใครที่เข้ามาดูก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับแฟนๆช้างศึกทุกคน ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นป้ายชื่อสนาม National Stadium นะครับ สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น นี่เป็นแลนด์มาร์คที่คนก็มักจะมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ ตรงด้านขวามือตรงนี้เนี่ยก็ เป็น เจ เอฟ เอ Photo Good Store นะครับ โอ้แฟนๆมาคึกคักมากๆ โอเคครับ นี่จุดนี้ อ๋อ โอเค จุดนี้เป็นจุดที่ นี่น่าเป็นจุดถ่ายรูปของแฟนๆญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยจะมาถ่ายรูปกับนักเตะได้เป็นเอ่อเหมือนเป็นสติกเกอร์นะครับ พี่ช่วยพูดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนั้นด้านนู้นกัน เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นลดราคามาขายด้วยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้เนี่ย สิบสอง องศานะครับ โอ้โห ถือว่าหนาวใช้ได้เหมือนกัน แต่แดดค่อนข้างแรงนิดนึง ใครเข้ามาชมไลฟ์แล้วเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เกมจะถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึกนะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ไทยรัฐทีวี จะมีวิเคราะห์เกมก่อนด้วยเวลาประมาณบ่ายโมงอ่าสิบเอ็ดโมงที่ไทยนะครับ จะมีวิเคราะห์เกมการแข่งขันในคู่นี้ นี่เป็นช็อปสินค้าของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ จะมีขายทั้งเสื้อแข่งเสื้อเสื้อเชียร์นะครับ แล้วก็สินค้าต่างๆ นี่คนก็จะมาต่อแถวเข้าคิวกันเพื่อรอเข้าไปในช็อปสินค้านะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปดูโซนที่แฟนบอลไทยอยู่นะครับว่าจะรอไปรอดูว่าจะมีแฟนบอลไทยมาหรือยัง ตรงทางเข้าสนามตรงนี้เนี่ยเป็นโซน E นะครับ แต่ว่าโซนที่แฟนบอลไทยอยู่เนี่ยได้ยินว่าเป็นโซน D ก็คืออยู่ติดกันเลยกับตรงใกล้ๆทางเข้า เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับในไลฟ์ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยก็น่าจะเดินทางมาถึงสนามกันแล้ว เกมคู่นี้แข่งเวลาเที่ยงตรงที่ไทยนะครับ บ่ายสองโมงที่ญี่ปุ่น เร็วกว่าที่ไทยสองชั่วโมง เตะเที่ยงบ้านเราใช่ครับผม สภาพอากาศตอนนี้มีคนถามเข้ามาก็ตอนนี้สิบสององศานะครับ สภาพอากาศตอนนี้สิบสององศานะครับ แต่แดดแรงเหมือนกันเป็นเวลาเที่ยงที่ญี่ปุ่น นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงโซนดีกัน ไม่รู้จะมีแฟนบอลไทยอยู่ไหมนะครับ ส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะครับ อ๋อ นี่เป็นโซนของกินนะครับ คนต่อแถวเยอะมากเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อย่างหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เนื้อย่าง นี่คนต่อแถวเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวไว้มีโอกาส ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาลองนะ นี่คือตรงนี้คือโซนดีแล้วนะครับ เป็นโซนทางเข้าของแฟนทีมเยือนก็คือทีมชาติไทยนะ เที่ยงบ้านเรานะครับ เที่ยงบ้านเราบ่ายสองญี่ปุ่นนะครับ โทษทีอาจจะต่อต่อไปนี้จะพูดเที่ยงแล้วกัน เดี๋ยวจะงงกัน แข่งเวลาเที่ยงตรงที่ไทยนะครับ โอเคครับ โอ้ตรงนี้เป็นทางเข้าของทีมชาติไทยแต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นแฟนบอลชาวไทยเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปในสนามกันหรือยัง แต่ถ้าเราเจอเราอาจจะไปคุยกับแฟนๆทีมชาติไทยสักหน่อยถ้ามีนะฮะ คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ โอ้ตรงนี้ด้านซ้ายมือของผมนี่เขาต่อแถวอะไรกันครับเนี่ย ต่อแถวของกินนะครับเนี่ยโอ้โห แต่ร้านค้าอาจจะดูยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเป็นวันปีใหม่หรือเปล่า ดูจะมีร้านไม่ได้เยอะมากแต่ว่าคนเนี่ยเยอะเกิน แมตช์นี้นี่คนญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแมตช์แรกของมาซาทาดะอิชิอิในการคุมทีมชาติไทยแล้วก็เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วย อ๋อนี่คนต่อแถวซื้อมันฝรั่งทอดนะครับ ลมแรงมากนะครับลมแรงมาก แดดแรงลมแรงแล้วก็อากาศเย็นครับครบเลย เตะบ่ายสองญี่ปุ่นถือว่าร้อนหรือเร็วไปไหมจริงๆฟุตบอลญี่ปุ่นนี่เหมือนจะแข่งเวลานี้กันอยู่แล้วนะครับเป็นปกติ ส่วนอากาศนี่ก็ไม่ร้อนนะครับเย็นเลย อาจจะมีแค่มีแดดเฉยๆ นี่เราเลยโซนทางเข้าของแฟนบอลไทยมาแล้วนะครับยังไม่ค่อยเห็นแฟนบอลชาวไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเดินเดินดูรอบๆสนามอีกทีนะครับ พาไปดูของที่ระลึกหน่อยได้ครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะพาไปแวะดูนะครับ นี่เป็นป้ายโปรโมท รายการนี้นะครับของญี่ปุ่น ข้างหน้านี่จะมีเป็นช็อปสินค้าของญี่ปุ่นอีกช็อปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปแวะดูกัน มีข้าวเหนียวไก่ทอดไหมไม่น่ามีนะครับมีเห็นมีแต่เนื้อย่างกับพวกมันฝรั่งทอดนะ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงจะออกตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงไทยนะครับ ออกตอนสิบเอ็ดโมงไทย โอ้คนยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดู นี่ครับคนเดินเข้ามา ความจุที่สนามเนี่ย หกหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ ที่นั่งนะครับแล้วก็ตั๋วเนี่ยขายหมด ตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วนะครับ สาวๆญี่ปุ่นน่ารักไหมเดี๋ยวให้กล้องจับให้ดูแทนแล้วกันนะครับ แฟนบอลไทยตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าวันที่ซ้อมเนี่ยมีแฟนบอลไทยมาดูค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ที่สนามตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเข้าไปในสนามกันหรือยังนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่แอบก็เห็นมีแฟนบอล ชาวญี่ปุ่นที่ใส่เสื้อทีมชาติไทยก็มีอยู่ครับ นี่นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกช็อปหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับช็อปสินค้าเซลล์ด้วย มีขายโอ้แต่คนต่อแถวเข้าเยอะมากเราน่าจะเข้าไปได้แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าคนต่อคิวเข้าช็อปสินค้ากันอยู่ นี่ เซลล์นะครับเสียดายน่าจะไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคนเยอะขนาดนี้เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะแข่งแล้ว อืม เรายังไม่ค่อยเห็นร้านอาหารเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นช็อปสินค้าแล้วก็เป็นพวกป้ายโปรโมทต่างๆมากกว่า เตะเที่ยงนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเตะเที่ยงไทยเตะเที่ยงเวลาไทยนะครับถ่ายทอดสดทาง YouTube ของช้างศึกนะครับ แล้วก็ช่องไทยรัฐทีวี นี่เป็นมีป้ายนักเตะญี่ปุ่นก็จะโปรโมทอยู่ตามเสาต่างๆนะครับแล้วก็จะมีแฟนบอลมารอถ่ายรูป โอ้นี่ คนญี่ปุ่นก็เข้าคิวถ่ายรูปกับป้ายโปรโมทการแข่งขันนะครับโอ้โหคือ คิวเยอะทุกทุกที่เลย รายชื่อตัวจริงวันนี้ประกาศตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็วันนี้ น่าสนใจมากๆนะเอาใจช่วยทีมชาติไทยเราเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน ถ้าเสมอได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดละ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนแบบข้างๆสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินวนสักรอบหนึ่งเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราอยู่ตรงโซน D นะครับตอนนี้เรามาถึงโซน A แล้ว เราเดินวนรอบนู้นเลย โอ้โหเยอะจริงๆ เสียดายมากนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ไลฟ์สดในสนามนะครับก็คือสามารถไลฟ์ได้แค่นอกสนามก็ อดพาไปดูบรรยากาศในสนามเลย แต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอหรือว่าบรรยากาศที่เป็นรูปถ่ายรูปภาพคลิปเนี่ยในเพจช้างศึกเนี่ยเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับ ก็การมาญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยยังไงก็ ต้องขอบคุณโตโยต้าเลยนะครับตามแฮชแท็กของเราเลยช้างศึก in Japan by Toyota นะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปเนี่ยก็ โตโยต้าเนี่ยสนับสนุนการมาครั้งนี้นะครับของพวกเรา ตรงนี้เป็นโซนขายตั๋วนะครับแต่ว่าจริงๆตั๋วเนี่ยหมดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเหมือนมีคนมาสอบถามอยู่ แต่ตั๋วเนี่ยหมดไปตั้งแต่ก่อนแข่งนะหลายวันแล้ว เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ใครคิดว่าสกอร์เท่าไหร่หรือว่าใครจะเล่นได้ดีของทีมชาติไทยเนี่ยลองคอมเมนต์ถามคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอ้นี่คนต่อแถวช็อปเยอะมากๆนะ ไม่รู้ บอลแข่งแล้วจะได้เข้าช็อปหรือยังเดี๋ยวให้กล้อง pan ให้ดูครับคือคนต่อแถวรอเข้าช็อปสินค้านะครับ ยังไม่ค่อยเจอแฟนบอลไทยเลยเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนบอลญี่ปุ่นไม่รู้เขาไป อยู่ตรงไหนกัน คนเยอะมากนะฮะ อ๋อตรงนี้เรามาถึงโซนโซน H นะครับ ถ้าสังเกตตรง stadium ของสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นเนี่ยคือมันจะทำจากไม้นะฮะ ก็คือตามข้อมูลบอกว่าทำจากไม้ทั่วประเทศของญี่ปุ่นนะครับมาสร้างเป็นสนามแห่งนี้ อย่างข้างในสนามที่เป็นม้านั่งสำรองเนี่ยก็จะเป็นไม้เหมือนกัน โอ้ถือว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครเลย ฝากตะโกนไทยแลนด์ตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวคนจะตกใจกัน แฟนบอลไทยอยู่ตรงน้าริมน้าริมอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวลองเดินหาน้าริมก่อนเผื่อเจอ อืม อากาศนี้เดินไปก็หนาวไปเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าตรงที่ไม่มีแดดเนี่ยก็คือหนาวเลย มือเย็นเลย มีใครกำลังมาไหมครับที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ ย้ำอีกครั้งนะครับบอลคู่นี้แข่งตอน เที่ยงตรงเวลาไทยนะครับ อ๋อแฟนบอลไทยเข้าไปในสนามแล้วนะครับขอบคุณมากครับ เพราะว่าพอดีมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไทยแล้วเออ สิบเก้าโมงสิบโมงแล้วยังไม่ค่อยเห็นแฟนบอลเลยน่าจะเข้าไปเร็วกัน มาดูกันเยอะๆนะครับวันนี้ YouTube ช้างศึกถ่ายทอดนะครับ เที่ยงตรงครับเวลาไทย อ๋อนี่เราน่าจะเดินมาใกล้จะครบรอบแล้วตรงนี้โซน G แล้วครับ นี่ตรงเสาแต่ละเสานี่ก็จะมีป้ายไวนิลนักเตะญี่ปุ่นติดนะครับเนี่ยเมื่อกี้ก็ฟูรุฮาชิ แต่น่าจะไม่ใช่ชุดที่ชุดล่าสุดนะครับน่าจะเป็นชุดก่อนๆหน้านี้ที่มาติดไว้ แล้วทุกที่นี่คือแถวยาวทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าร้านอาหาร มีตั๋วขายหน้าสนามไหมไม่มีแล้วนะครับตั๋วตอนนี้หมดไปแล้วนะครับหมดไปหลายวันก่อนแข่งแล้ว นี่ตรงนี้แดดแรงมากพอแดดแรงแล้วก็จะอุ่นนิดนึง อ่า โอ้ ตรงซุ้มร้านอาหารนี่ก็จะอยู่เป็นจุดๆนะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่เป็นจุดเดียวเหมือนที่สนามที่ไทยนะครับ ที่ไทยแล้วส่วนไหนจะอยู่เป็นจุดเดียวแล้วก็มีร้านเยอะๆเลยแต่ที่ญี่ปุ่นนี่เหมือนเขาจะกระจายไปรอบๆทั่วสนามเลยนะจะอยู่เป็นรถเข็นรถเข็นอย่างเงี้ยครับอ่ารถรถ รถกระบะ โอ้แดดแรงเลยตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งหลังๆสนามแล้วนะครับคนเริ่มซาซาลง เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะครบรอบสนามละ นักเตะทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปในห้องแต่งตัวกันแล้วนะครับ ทางที่นักเตะทีมชาติไทยลงเนี่ยจะไม่ผ่านแฟนบอลนะครับก็คือลงรถลงรถบัสแล้วก็คือจะเข้าห้องแต่งตัวเลยแฟนบอลจะไม่ได้เห็นนักเตะลงเข้าสนามนะครับ อุณหภูมิกี่องศา อุณหภูมิตอนนี้สิบสององศานะครับตอนนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่ อุณหภูมิสิบสององศานะครับ แอดมินดื่มน้ำด้วยได้ครับ <laughs> ปากเริ่มแห้งแล้ว เราชมได้ตอนเที่ยงตรงนะครับ YouTube ช้างศึกแล้วก็ไทยรัฐทีวีครับ วิเคราะห์ก่อนเกม สิบเอ็ดโมงนะครับ ใกล้แล้วล่ะห้องแต่งตัวทีมชาติไทย ห้องแต่งตัวทีมชาติไทยพอดีฝั่งทีมงานไม่ได้อยากให้เข้าไปไลฟ์สดในห้องแต่งตัวนะครับ ต้องขออภัยด้วย รายชื่อตัวจริงจะออกตอน สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง แต่โสสนามที่นี่สวยมากแล้วก็ใหญ่มากจริงๆเนี่ยคนก็เข้าคิวต่อแถวถ่ายรูปนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็นป้ายนักเตะคนก็จะต่อคิวถ่ายนักเตะที่ตัวเองชอบก็ช้างศึก in Japan by Toyota เนี่ยจะเหลือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับเดินทางกลับประเทศไทยกันในวันที่สองนะ แฟนบอลสามารถมารอรับนักเตะได้นะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ น่าจะถึงที่ไทยประมาณ ห้าโมงตรงของเวลาประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงร้านอาหารตรงนู้นอีกนิดนึงนะครับโอ้โห คนต่อคิวร้านอาหารเยอะมาก หางแถวไปถึงนู่นเลย อืม เสียดาย ถ้าเวลาเหลือเยอะนี่มาต่อแถวชิมซะหน่อย อืมร้านอาหารไทยยังไม่ค่อยเห็นนะครับ มีคนสอบถามว่ามีร้านอาหารไทยไหม ยังไม่ค่อยเห็นร้านอาหารไทยเท่าไหร่ชนาธิปวันนี้ไม่มีไม่มีชื่อนะครับ ชนาธิปไม่ได้มาด้วยนะครับ มีคนถามว่าชนาธิปลงหรือเปล่าโอ้อื้อหือนี่เราก็เดินมาจะครบรอบสนามแล้วนะครับ คนไทยไปดูเยอะไหมคนไทยมาดูเนี่ย จากที่เจอที่สนามซ้อมแล้วก็คุยมาเนี่ยคือคนไทยมาดูเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะเข้าสนามไปกันหมดแล้ว เขาเปิดเพลงอะไร <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเปิดเพลงอะไร เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเราจะพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าอ่านไม่ทันเหมือนกัน นี่เราก็วนมาครบตรงช็อปสินค้าของทีมชาติญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูข้างๆดูแล้วกันเผื่อเห็นสินค้าของญี่ปุ่นนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างไปดูใกล้ๆ นี่เราก็เดินมาครบตรงทางเข้าสนามแล้วนะครับเดี๋ยวขอวนไปดูตรงฝั่งที่คนเขาถ่ายรูปกันหน่อยตรงป้ายสนาม National Stadium อ๋อสวัสดีครับคนไทยหรือเปล่าครับ อ๋อคนญี่ปุ่น นี่เป็นแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่เชียร์ทีมชาติไทยใช่ไหมนี่ครับ อ่านี่เป็น Japanese fan นะครับที่เชียร์ทีมชาติไทย อ่าโอเคไม่เป็นไร เขาบอกว่าเป็นแฟนบอลของอิชิอินะครับก็เลยตามมาเชียร์ทีมชาติไทยด้วย มีแฟนญี่ปุ่นที่เชียร์ทีมชาติไทยเยอะเหมือนกันนะครับ ที่จะมานั่งกับทีมชาติไทยก็เยอะ นี่น่าจะเป็นจุดที่เขาถ่ายรูปกันเป็นจุดที่แฟนบอล เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คของสนามนี้เลยครับ นี่ คนมารอถ่ายรูปเยอะมากเป็นป้ายชื่อสนาม กองเชียร์ญี่ปุ่นเยอะมากครับ ฝากกำลังใจไปให้ช้างศึกแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับได้เลยครับผม การมาญี่ปุ่นครั้งนี้ต้องขอบคุณโตโยต้าเลยนะครับเนี่ยช้างศึก in Japan by Toyota ถ้าไม่มีโตโยต้านี่คงไม่ได้มาไลฟ์สดให้แฟนๆได้ดูในวันนี้นะ เพราะตรงนั้นเป็นซุ้มเดี๋ยวไปดูซุ้มเล็กๆตรงนั้นอีกซุ้มหนึ่งแล้วกันครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนแข่งแต่ว่าแฟนบอลเนี่ยรอเข้าสนามแล้วเยอะมาก เหมือนเขาเป็นนั่งจับจองที่นั่งกันนี่มาสคอตของญี่ปุ่นนะครับ แฟนบอลเข้าสนามไปเร็วมากนะครับ นี่เป็นซุ้มของ วี League นะครับ วี League นี่จะเป็นฟุตบอลหญิงของญี่ปุ่นนะครับ มีนักเตะไทยไปเล่นเหมือนกัน เป็นซุ้มของฟุตบอลวีลีกหญิงของญี่ปุ่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ก็นี่เป็นบรรยากาศรอบๆสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับก่อนการแข่งขันระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทย ย้ำอีกครั้งว่าแข่งตอนเที่ยงตรงนะครับเวลาไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึก แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ ช้างศึกนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับช้างศึกจะต้องขอลาไปก่อนนะครับช้างศึก in Japan by Toyota นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ